ค่าสัมบูรณ์ ค่าสัมบูรณ์หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า absolute value นะคะ อันนี้เนี่ยมันคืออะไร มันคือนี่นะคะ นิยามของมันก็คือระยะที่จำนวนเต็มนั้นน่ะอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนเนาะ ซึ่งมันมีสัญลักษณ์ของมันด้วยนะ เจ้าค่านี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นขีดขีดอย่างนี้เนาะ แล้วมันจะโหว่ๆตรงกลาง ซึ่งตรงนี้มันจะเอาไว้เติมตัวเลขลงไปนะคะคราวนี้นะ เดี๋ยว มาดูตัวอย่างกันดีกว่าจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ 3 สามารถที่จะเขียนนะ เป็นสัญลักษณ์ได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ย ก็คือค่าสัมบูรณ์ของ 3 อันนี้นะพี่จะเขียนอย่างนี้ อันนี้เนี่ย อันเนี้ยค่าสัมบูรณ์ของ 3 เขียนเต็มๆแบบนี้นะคะ มีค่าเท่ากับเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เท่ากันเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนเต็มๆอ่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือเต็มๆอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเจ้าค่าสัมบูรณ์เนี่ยมันคืออะไรเนาะ มาดูอันนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ย3ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วตำแหน่งบนเส้นจำนวนมันก็คือตรงนี้ใช่ไหม มันคือตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะโยงสีชมพูเนี่ยว่ามันห่างจากศูนย์เนี่ยอยู่เท่าไหร่ มาดูกันเลย นี่ไง ปึ๊บ 3 อยู่ห่างจากศูนย์ ห่างอยู่3หน่วยเนาะ ตรงเนี้ยระยะห่างนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหม ห่างอยู่3เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันก็คือค่าสัมบูรณ์ของ3นั่นแหละ ระยะห่างกับค่าสัมบูรณ์เนี่ยคืออันเดียวกันนั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะตอบว่า3เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเขียนเป็นเต็มๆก็ได้ว่าค่าสัมบูรณ์อย่างเงี้ย ค่าสัมบูรณ์ของ3เท่ากับ3แบบนี้นะคะ หรือเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์แทนก็ได้ แล้วก็เขียนเท่ากับ3เนาะ พี่ขอใช้เป็นสัญลักษณ์แทนแล้วกันเนาะ จะเขียนเป็นแบบนี้ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ3มีค่าเท่ากับ3เนาะ นี่แหละค่าสัมบูรณ์นะคะ คราวนี้เราไปดูเป็นจำนวนเต็มลบบ้างเนาะ จำนวนเต็มลบนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็คือค่าสัมบูรณ์ของ-2นะ ซึ่งสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คืออันนี้ไงที่พี่บอกเมื่อกี้ มันคืออันเดียวกันนะคะ อันนี้เขียนแบบเต็มๆ อันนี้เขียนแบบใช้สัญลักษณ์เนาะ คราวนี้มาดูเลยว่า-2อยู่ตรงไหนของเส้นจำนวน นี่ไง ถ้าเกิดว่านับจาก0ไปมันคือตรงนี้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เดี๋ยวพี่จะเขียนสีชมพูไว้ให้ นี่ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ คราวนี้พี่ถามว่าระยะห่างจาก0ไปถึงค่าของ-2เนี่ย ห่างเท่าไหร่ ห่างอยู่2 ไม่ใช่ห่าง-2นะ ห่างอยู่2 ค่าของมันเนี่ยคือ-2แต่ระยะห่างอะคือห่างไป2 นี่ไงห่างไป1หน่วย2หน่วย อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าสัมบูรณ์ของ-2เนี่ยมันหมายถึงระยะห่าง มันก็เลยต้องตอบ2นะ ก็คือสรุปค่าสัมบูรณ์ของ-2เนี่ยนะ จะมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเอง สรุปค่าสัมบูรณ์เนี่ยมันก็คือระยะห่างจาก0ไปยังค่านั้นนั่นแหละ ในเมื่อมันเป็นระยะห่างนะคะ แบบที่พี่โน้ตไว้ข้างล่างเนี่ยอันนี้เนี่ยพี่ก็โน้ตไว้ให้นะคะว่าค่าสัมบูรณ์นะจะมีค่าเป็นบวกหรือ0เสมอ เนื่องจากว่ามันเป็นการบอกระยะห่าง มันเหมือนระยะทางอ่ะ มันก็จะไม่มีการติดลบใช่ป่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มตรงข้างล่างกันเลยนะคะ ที่พี่เขียนไว้นะคะ เห็นไหมว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ5เนาะ มันก็คือ5เป็นบวก อันเนี้ย ค่าสัมบูรณ์ของ 22 ก็ได้ 22 ก็เป็นบวกเนาะ อันนี้นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ36 ก็คือได้เป็น 36 ก็เป็นบวกเหมือนกันเนาะ อันนี้ค่าสัมบูรณ์ของ 0 ได้ 0 ถ้าเกิดว่าเราลองนึกดูว่า เฮ้ย 0 เนี่ยมันอยู่ห่างจาก 0 เท่าไหร่ มันไม่ห่างใช่ไหมมันอยู่จุดเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีระยะห่างนะคะ ก็เลยใส่เป็น 0 ไปเลย แค่นั้นเองเอาสรุปง่ายกว่าเดิมลงไปอีกนะ ถ้าเจอเครื่องหมายเนี่ยนะ อย่างเงี้ยนะ ถอดออกมาปุ๊บนะคะ มันจะเป็นค่าบวกเสมอ ไม่ว่ามันจะติดลบอะไรก็แล้วแต่เนาะ ผ่านเครื่องหมายเนี่ย ค่าสัมบูรณ์ออกมาแล้วเนี่ยนะ ค่ามันจะเป็นบวกเนี่ย เห็นไหมออกมาเป็นบวกเสมอ ถ้าเกิดว่าเป็น0ก็คือตอบ0นั่นเอง โอเค
พี่ฝากกดติดตามทุกช่องทางไว้ด้วยนะคะ มีเนื้อหาคณิตแล้วก็เทคนิคคิดเลขอัปเดตเรื่อยๆเลยจ้า